เห็นบ่
อืมหาเทียนมาศูนย์มันสิมาสั่นบ่ปู
เออมันสิมาจากแบบนี้
อืม
มาเทียนมาศูนย์งวดนี้ เพราะว่าเลขเลข เลขมันบ่ได้ มันบ่มีศูนย์แต่ว่ามันได้ตัวนี้ศูนย์หนึ่ง มันได้ศูนย์สามศูนย์เขาก็เขาก็ซื้อสามศูนย์ อาเซียตั้งแต่มันก็ออกสามร้อยบนนี้นะ
อืม
เลขมัน ต้นมามันจะออกอยู่ลักษณะนี่เก้าสามแปดหรือ แปดเก้า เก้าแปดสามอยู่นี่ แต่ว่าเลขทุกนี้มัน ออกไทยคูมันจะออกคูใดคูหนึ่งเนี่ย มันก็ยังบอกว่าถือแต่ว่าส่วนมากมันจะถือตลอดอยู่
ส่วนมากสิถือตลอดมันบ่ปูเลขลาง
เออถือตลอดเลขล่างถือตลอด
อืม
โนบนกับล่างมันออกบนแต่ว่านี่มันผิดแต่ว่ามันได้เลขบนคู่เดียว เอาเอาเลขเก้าไปใส่เก้าแปดสามเก้าสามแปดเท่านี้
แต่ว่าสี่เก้าสามนี่มันสิมาน้ำกันก็ได้มันบ่ปูเลขวันนี่
เออมาน้ำกันก็ได้
ครับ
เลขนี้มันได้ออกมาจังสี่มันได้เก้าสี่ มันมีเลขวันอยู่นี่ เลขวันของมัน
โอ้เก้าสี่
อืม หมายว่าหมายว่าเลขท้ายคู่นี่ สุวรรณ ว่างหันเลขมันจะออกลักษณะนี้เนาะ มันจีน เลขข้างหน้ามันจะออกก่อน หกสามเก้ามันบ่
ครับโอ้ตัวตัวเลขมันตัวตัวเลขลักมัน
เออตัวเลขมัน เดี๋ยวมันออกข้างหน้า วันนี้เลยว่าหกสามเนี่ยบ่เขียนหกสามบ่ เจ้าเจ้าเลยว่าถามว่าเอาเลขคือได้หกสามเจ้าว่าได้หกหนึ่งแล้วว่า แต่ว่านี่ บัดนี้เลขมันตรงกับวันคู่เขาเลยออกวันที่สิบเจ็ด
ครับ
แต่ว่าถ่ายคู่นี่ เลขแล้ววันที่หนึ่งส่วนมากมันจะเอาทั้งหน้ามาออก
โอ้ครับ
ตัวเลขนานบ่
ครับ
ตัวเลขหนามันจะมี มีแปดมีหนึ่งมีเก้าบ่
ครับ
มีตัวสำคัญมองตัวเดียวมีแต่สิบแปดแปดสิบแปดตัวนี้ แล้วก็นั่นทุ่มทุ่มนี่ติดลัง คันบ่ออกนี่ก็คือทุ่มนี่ท้ายคู่นี่ นี่
ก็มีเก้าสี่เก้าสองเก้าหกแปดศูนย์นี่มันบ่ปู
เออนี่แหละทุ่มเด็กล่างอันนี้
ในกลาง
อันนี้เลขบนคู่เดียวมันได้คู่เดียวถ้าไม่ได้หลายคู่ก็บอกว่าหลายคู่สินะ
โอ้เลขบนนี้ได้คู่เดียวโคโลเลยงวดนี้เนาะปูเนาะ
เออ นี่แต่หลักลอยมาใส่นี่
เอาแต่เก่ามาใส่พอเก่ามันอยู่หลักลอย
เก่ามันอยู่หลักลอย
ครับ
แล้วคือจังเคยให้มาแล้ว ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็สิบอกว่าเปลี่ยน
อืม
แต่งวดงวดนี้บ่ได้ฝันบ่ได้ฝันเห็นหยัง
งวดนี้ว่ามีเลขฝันเนาะปู
อืมบ่มีเลขฝัน บ่ได้ฝัน เพราะว่าผู้มือผู้มือบ่ บ่ค่อยนอนปานใดผู้มือเพราะว่าสิ
โอ้ปูบ่ใครได้นอนบ่ครับ
บ่บ่นอนเพราะว่าสินั่งสมาธิ นั่ง คือว่าตั้งแต่เว้นนี่ ที่ไหว้พระสวดมนต์ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม เป็นนอนกับบ่เกินชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณตีหนึ่งตีสองก็ลุกนั่งสมาธิละ อัน
ครับงวดนี้บ่มีเลขสัตว์เด้อพี่น้องเอฟ
มันมีเลขฝัน
ซี ครับ
งวดนี้เลขฝันบ่มีเด้อ
งวดนี้เลขบนก็น้อยๆแข็งๆพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาครับ เพราะหลายตัว
แปดสามตัวเดียวบ่
มีแปดสามตัวเดียวโคโล เก้าลักลอยก็เลยมีอยู่สามหางมันตัดออกมาแล้ว ตัดออกมาแล้วมีสามหางเอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปวิเคราะห์เบิ้งครับ
ไม่ร่ำไม่รวยเนาะมีเงินมีทอง เอหิมามะผู้คนไหลมาเข้าของไหลมาเงินทองไหลมานะจาริติเนี่ย
นะชาลีติบ่ปู
นะชาลิติ
อืม
เงินทอง
ภาวนาเอาเนาะ
เงินทองเข้าของไหลมานาชาลีติเด้อ
เงินทองข้าวของ
เอหิมามะผู้คนไหลมาเข้าของไหลมาเงินทองไหลมานะจาริติ
เอ เอหิมะมะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ข้าวของไหลมาเงินทองไหลมานะชาลิติ
เอหิมะมะ
เอหิมะมะ
ผู้คนไหลมาเข้าของไหลมาเงินทองไหลมานะจาริติ
เอหิมะมะ
เอาสาธุสาธุให้พี่น้องเอฟ
อืม เอาเจริญเจริญนะ
ซี โชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อปีใหม่แล้วก็
สาธุค่ะ
ค่ะ
อ่า
ให้รวยรวยเฮงๆครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ครับ โชคดีปีใหม่กันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณ ครูค่ะ
กราบนมัสการปู่ครับ
เจริญเจริญเด้อเอา
กราบนมัสการ
เรียนแปด
เก้าสามแปดเก้าแปดสาม
สาม เรียกแปด เออรุ่นนี้
นี่เท่านี้เนาะปูเนาะ
เออไม่เท่านี้ละ
งวดนี้เนาะ
อืม เรียกบนไม่มันได้คู่เดียว ซุ่มมันนี้มันได้ตามนี้
โอ้ ซุ่มเหล็กรางมันได้มาสี่คูเนาะปูเนาะ
อืมเด็กสี่คู่เนี่ย แต่ว่าถ่ายคู่นะ ถ่ายคู่
เพราะว่าเลขชุดนี้ปูตัดออกมาจากเลขวันบ่ปู
เอามาจากเลขตัวนี้เลขวัน
ออกมาจากสี่เก้าสามเนี่ยบ่ปู
อืม
เอาสี่เก้าสามนี่มันสามารถมานับกันได้บ่ปู
ที่เก้าสามนี่เจ๊
ครับผม
บางทีมันก็ออกสามตัวมันแล้ว
ไม่ ห้างเทียกออกสามตัวเลยติปู
อืมนี่เทียมันออกสามตัวแต่ว่าสำหรับเลขเลขตัวนี้มันสิบ่ค่อยพลาดเนี่ยมันสิเสียเสมอ
โอ้เลขลางเนี่ย
อืมเลขล่างมันบ่พลาดมันถือทุกงวด
มันมาคู
อืมไทยคูไทยคู
ถ่ายคู
คันผู้ใดซื้อเลขไทยคิงบ่ได้เงิน
สำหรับเลขลางมันมาปู
อืมตอนนั้นเลขล่าง
ล่างโดยเฉพาะครับ
เออเลขล่างโดยเฉพาะพวกนี้
เอาพี่น้องเอฟซี
วันนี้เอานะเอาเดี๋ยว
ก็ฟังไว้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเริ่มเริ่มเลขเริ่มเลขตัวสุดท้ายมัน มันมีศูนย์มันมีศูนย์ มีศูนย์สามศูนย์เอาเขียนลงดู
ศูนย์สามศูนย์ติปู
เออนี่ อันนี้อันนี้ สรุปเลขแล้ว ได้ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์ สามศูนย์
เออ
โอ้เป็นเลขสามหาง
อืม ตะกี้ตะกี้เลขมันสิเป็นลักษณะนี้เนาะหมายถึงว่าสิว่าฟัง
ครับผม
แต่ก้อนในเลขนี่เนี่ยให้แปดหกให้หกสามมันบ่
ครับ
บัดนี้เลขนี่มันนั่น มันนั่นมันเป็นลักษณะมันสิ มัน มันสิแปดหกศูนย์บ่เอาซื้อบ่ถือบัดนี้
ครับ
บัดนี้มันมันได้ เรียกว่าสองตัวแปดหกกับหกสามบ่
ครับ
นี่มันออกไปแล้วบัดนี้ เลขมัน มันศูนย์หกเก้าสิว่าเอาใส่เลยว่าเอา แปดหกศูนย์หนึ่งเขาซื้อว่าถือ
ครับ
ไม่จะกลับมาแล้ว ไอ้มันศูนย์หกศูนย์หกเก้ามันบ่ มันเขาพากันพากันโทษลงตัวหนึ่งเขาเลขถือหลาย
อ๋อเขาโทษลงตัวหนึ่ง
บัดนี้ อืม บัดนี้ได้มันได้แปดหก ได้หกสาม เรียกที่หายไว้สักคน
ครับแต่ก่อนมันละไป
เออแต่ว่ารักร้อยมันหนึ่งมันหนึ่งกับศูนย์
หมดก่อน
มันเลยมาศูนย์เออ บัดนี้งวดนี้มันได้ยังซี่นี่ มันเนี่ยมันได้เก้าสี่ได้เก้าสอง เก้าหกแปดศูนย์ บัดนี้ส้มในเลขล่างนี่ มันมันได้ได้ข้างบนตัวเดียวนี่
ข้างบนได้ตัวเดียว
มันได้ตัวเดียวนี่ แต่ว่าวันนี้ภายในเลขสามตัวนี่ หาหาเทียนมาศูนย์นี่ เห็นไหม
อืมหาเทียนมาสวนมันสิมาสั่นบ่ปู
เออมันจะมาจากแบบนี้
อืม
หาเทียนมาศูนย์งวดนี้ เพราะว่าเลขเลข เลขมันบ่ได้ มันบ่มีศูนย์แต่ว่ามันได้ตัวนี้ศูนย์หนึ่ง มันได้ศูนย์สามศูนย์เขาก็เขาก็ซื้อสามศูนย์ อาเซียตั้งเทียมันก็ออกสามใบบนนี้นะ
อืม
เลขมัน